เจอแล้วพี่น้อง แดงครับ งามๆเลยครับ เรียงเทียวกันเลยพูดครับนี่ ดอกกำลัง จูมงามๆเลยครับ เจอเห็ดไข่อยู่เนาะ หลงตาเขาครับ พูดหน่อยๆพี่ ไข่ก็มี กำลังขึ้น นี่ดอกนี้ ย่างไปย่างมาหัวเห็ดละโงกพี่น้อง <laughs> สองดอกครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผมมื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อครับ บรรยากาศยามเช้าฝนตกตั้งแต่คืนเด้อครับมื้อนี้ฝนรินแต่ก็รินแฮงเติบครับ อากาศเย็นสบายครับ เดี๋ยวเข้าป่าหาเห็ดพี่น้องมื้อนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวแล้วเด้อครับ ลองเข้าป่าหาเห็ดเบิ่งว่าเห็ดมันสิหลงเหลือบ่ครับพี่น้องแต่ก็คิดว่ามันน่าจะมีอยู่นั่นแหละครับ เพราะว่ามันก็ยังออกอยู่เพราะว่ามันมีความชื้นของฝนเนาะครับ เห็ดก็น่าจะ มีให้เก็บอยู่ เดี๋ยวก็ลุ้นนำกันเรื่อยๆเด้อครับว่าสิได้บ่มื้อนี้มาผู้เดียวเด้อครับ บรรยากาศในป่าเด้อครับ ป่านี่ค่อนข้างรกจักหน่อย เป็นป่าหนาเด้อครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเรื่อยๆครับผม จุ่มเห็ดนาเลย อู้หลุดมือพี่น้อง วันนี้ถืกฝนที่มีความลื่นนะครับ ตัวนี้เห็ดจิตตะโลยเลยครับ เห็ดจิตตะโลยหรือเห็ด ขี้ไก่เดือนนั่นแหละครับนี่ ตัวนี้เป็นพันธุ์ใหญ่เลยครับที่มีพันธุ์ใหญ่พันธุ์น้อยครับ ผีปวนเลยพี่น้อง รู้จักบ่ครับ ผลไม้ป่า ปีหนึ่งออกลูกครั้งหนึ่งครับผมออกช่วงนี้แหละครับช่วง ที่ เห็ดออกดอกนี่แหละครับช่วงเห็ดออกนี่แหละ ออกรสชาติก็สิเปรี้ยวๆด้วยครับ บางต้นก็หวาน เอาไปกินแก้หิวพี่น้อง โอ้ยสีหน่วยใหญ่ด้วยครับ เก็บใบออกก่อน นี่ครับ ขี้เถ้า กระแป้งเนาะ งามเลยครับ กระบอกคือจอละครับ งามๆอยู่เลยพี่น้อง ตัวนี้เห็ดถ่านนะครับ เห็ดถ่านน้อยพี่น้อง ที่มีเห็ดถ่านน้อย เห็ดถ่านใหญ่ครับ ข้าวแป้งเลยครับ เมื่อวานนี้มาบ่เจอเลยครับ เห็ดข้าวแป้ง แต่มื้อนี้มีอยู่ครับ พี่น้องอาจจะสงสัยนะครับ คนที่เขาเบิ่งคลิป บักผีพวนครับผม เดี๋ยวสงสัยหยังน้อแดงๆในตะกร้า กินได้ครับ ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับ ตกรินๆครับ บรรยากาศดีครับ เข้าป่าคนเดียวพี่น้อง ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละครับ เห็ดก็ออกห่างๆนะครับ พอได้เก็บอยู่ มีเห็ดไข่นะครับ กินได้เลยครับ แซ่บพร้อมครับ เห็ดตัวนี้ นี่พี่น้อง มีหลงเหลืออยู่ด้วยครับ แดงครับ ก่อแดงเลยครับ เป็นหมู่เลยเด้อพี่น้อง นี่ตัดขาทีหลังครับ นี่งามเลย ตัวนี้เป็นเห็ดแดงอีกชนิดหนึ่งเลยครับ ตัวนี้มันจะกรอบครับ เวลามันกรอบเลยจิบ่เก็บเอาครับตัวนี้ สองดอกงามเลยครับ แดงเลย เจอเห็ดไข่อยู่เนาะ หลงตาเขาครับ พูดหน่อยๆ พี่ ไข่ก็มี กำลังขึ้น นี่ดอกนี้ อู้ งามเลยครับ พอได้เก็บอยู่ด้วยพี่น้อง ลงหูลงตาครับ เอาไว้ก็บ่ยังครับ ส่ำนี้เอาได้แล้วเด้อครับ ดอกใหญ่เลยครับดอกนี้ เป็นบัวบานครับเห็ดไข่ครับ เอาได้ครับสัน เจอเห็ดแดงหมู่หนึ่งครับพี่น้อง ดอกงามๆครับหมู่ หลายดอกเลยครับ ที่ก็มี นี่พี่น้องหมู่นี่ เห็ดกอแดงเลยครับ แต่บ่เห็ดกอแดงใหญ่พี่น้อง เห็ดกอแดงธรรมดา งามเลยพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง แดงครับ งามๆเลยครับ เรียงเทียวกันเลย นี่ครับ ดอกกำลังจูมงามๆเลยครับ สีสันก็คือเห็ดก่อแดงใหญ่แหละครับแต่ว่าดอกก็จะน้อยกว่า พี่น้อง แดงเต็มตะกร้าเลยครับ ทั้งเห็ดไข่เห็ดกอแดงพี่น้องเดี๋ยว ผมคิดว่าเห็ดต้องอยู่แถวๆนี้แหละครับ อาจสิบ่มีคนมาครับ เอ้ยมาวังใดๆนี่แหละ ผึ่งขาคนพี่น้อง ผึ่งขาคนก็สิออกเป็นจุ่มกันครับ2 ดอก3 ดอกหรือหลายกว่านั้นครับ ย่างไปย่างมาหัวเห็ดละโงกพี่น้อง <laughs> 2 ดอกครับ มาออกมาจากสี เถื่อบ่เคยเห็นออกเลยครับแถวๆนี้ ไข่ครับ จุ่มงามๆเลย อู้ ใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ เสียงฟ้าฮ้องเลยพี่น้อง สงสัยฝนสิตกยามเว็นครับ อู้ จุ่มใหญ่เลย โอ้ มาแล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ ละโงกขาวพี่น้อง ละโงกหลงครับ ละโงกหลง กำลังบานเลยครับ ฟ้าก็ฮ้องเด้อพี่น้อง คือฝนสิตกนี่ครับ แต่แดดออกอยู่ เมื่อคืนนี่ก็ตก ตกหลายชั่วโมงครับ แต่ตกรินเด้อครับ นี่ครับ เห็ดก็ได้แหน่เด้อครับ เห็ดไข่ เห็ดละโงก เห็ดปวกก็ได้ดอกหนึ่งครับ เก็บมาตะกี้นี่ แต่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ส่วนมากก็เป็นเห็ดแดงครับผม เดี๋ยวก็เข้าบ้านกันเด้อครับ คลิปนี้ก็มาผู้เดียวก็บ่ค่อยได้เว้าปานใด เว้าค่อยๆครับ เว้าเสียงค่อยๆ <laughs> เพราะว่ามาคนเดียวครับ บ่ฮู้จักว่าสิเว้าอีหยังครับ ร่างกายก็บ่ค่อยพร้อมปานใดนำครับมื้อนี้ ขอบคุณนะครับทุกการติดตามครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ